คุณ ช่วยผมด้วย คุณ ช่วยผมด้วย ผมโรคหัวใจกำเริบ
คุณ คุณครับ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า คุณ คุณ คุณ
อ้าวทุกคนตั้งใจทำงานกันนะ
ครับ
ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวก็หาข้าวหาน้ำกินกันด้วยนะ นี่คุณ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมเพิ่งมาทำงาน เห็นไหมคนอื่นเขาทำงานกันเหนื่อยแค่ไหน ฉันจ้างคุณวันละสามร้อยนะถ้าจะมาสายขนาดเนี้ยฉันให้แค่ร้อยห้าสิบพอนะ
แต่ว่าครับคุณจิ๊บคือว่า
ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นมาสายยิ่งจะอ้างอีก หรือว่าคุณไม่อยากทำงานแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณจิ๊บ
ไม่ใช่แบบนี้แล้วแบบไหน ไปเลยนะคุณกลับบ้านไปเลยฉันไม่จ้างคุณแล้ว
คุณจิ๊บครับอย่าไล่ผมกลับเลยนะครับ
นี่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
คุณจิ๊บครับ ถ้าคุณจิ๊บไล่ผมกลับ วันนี้ผมก็ไม่มีเงินซื้อข้าวสาร ถ้าผมกลับบ้านไป เมียผมต้องไล่ผมออกจากบ้านแน่ๆเลยครับ
ฮัลโหลค่ะ
คุณจิ๊บใช่ไหมคะ ตอนนี้พี่ชายของคุณอยู่โรงพยาบาล เขาอยากจะคุยกับคุณด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
จิ๊บ นี่พี่เองนะ วันนี้โรคหัวใจพี่กำเริบอยู่ข้างทาง มีผู้ชายคนหนึ่ง ได้ช่วยชีวิตพี่ไว้ เขาเป็นชาวนานะ ถ้าจิ๊บเจอเขา อย่าลืมตอบแทนพระคุณเขาด้วยล่ะ เดี๋ยวพี่ จะให้คุณหมอส่งรูปให้นะ
ได้ได้พี่ไหม
ฝากด้วยล่ะ
คุณคะ เมื่อกี้คุณได้ช่วยผู้ชายที่เป็นโรคหัวใจไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ คุณจิ๊บรู้ได้ไงครับ
เขาเป็นพี่ชายฉันเองค่ะ
โอ้งั้นดีเลยครับ
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะที่ช่วยพี่ชายฉันไว้
ไม่เป็นไรครับ ผมยินดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนแปลงนี้และอีกสิบเก้าแปลง ฉันจะให้คุณเป็นคนดูแลนะคะ ส่วนกำไรที่ได้เราค่อยมาแบ่งกันคนละครึ่ง ตกลงตามนี้นะคะ
จริงเหรอครับคุณจิ๊บ
จริงค่ะ สู้ๆนะ
ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับ ขอบคุณมากครับ เมียจ๋า ผมเริ่มมีโอกาสได้เติบโตแล้วนะ อีกไม่นาน เมียและลูกก็จะได้มีบ้านดีๆ อยู่แบบคนอื่นเขาแล้วนะ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากนะ ที่ช่วยพี่ชายฉันไว้ เรามีกันแค่สองคนพี่น้องมาตั้งนานแล้ว ถ้าไม่มีคุณช่วย ฉันคงไม่เหลือใครในชีวิตอีกแล้ว